มาเจอกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สินค้าใหม่ของเรา ฟลัดไลท์นะครับ ฟลัดไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ รุ่น Curve นะครับ ตัวโค้งนะครับ ฟลัดไลท์ตัวโค้งนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่สามรุ่นนะครับสามรุ่นก็คือ แปดสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และ สองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัว Curve นะครับ ตัวนี้สว่างถึงเช้านะครับ เน้นเลยของเรานี่สว่างถึงเช้านะครับ ทุกตัว นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็น monocrystalline นะครับ เพื่อในการรับแสงที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะเปิดเราเปิดที่ แปดสิบ แล้วกันนะครับ เปิดกล่องเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับรีโมทแผงน็อตนะครับ ขายึดแผงนะครับ แล้วก็ตัวพระเอกโคมไฟ Curve ของเราตัวนี้นะครับ สีดำนะครับ ขาเป็นสีดำตัวนี้ก็เป็น สี่ขาสี่ pin เหมือนกันนะครับ ทำไมเป็นสี่ pin นะครับ ก็คือหนึ่ง เพื่อป้องกันแบตเตอรี่ เวลาเราทำงานเราเวลาสินค้าเราไปปุ๊บ มันจะได้ไม่ไม่ไม่เสียพลังงานไปโดยใช้เหตุนะครับ ตอนนี้ก็คือกดเปิดปิดไม่ได้ นะครับ เปิดเปิดปิดไม่ได้ นะครับ ต้องทำการเสียบแผงก่อนนะครับ เสียบดูขั้วนะครับ ให้ตรงกันนะครับ ปลั๊กตัวผู้อินปั๊บ นะครับ รับแสง ทำงาน นะครับ รับแสงทำงาน คว่ำแผง ทำงานเห็นไหมครับ อ่า เปิดแสงฮะทำงานเหมือนกัน นะครับ อ่า on off ได้ปกติแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเรา on อยู่ ชักปลั๊ก นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ดับทันทีนะครับ ดับทันทีเลย เป็นการ save แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นของเราเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบบรุ่น curve นะครับ จะเห็นได้ว่าเลนเอ่อกระจกเขาจะโค้งนะครับ เป็นเป็นเป็นโค้งนะครับ มุมกระจายแสงทำให้แสงกระจายได้มากขึ้นนะครับ กว่าปกติ ปกติโคมไฟจะเป็นแบบราบแบบเนี่ยราบนะครับ จะส่องสว่างแค่ประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ยโค้งขึ้นมาเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ สว่างมากขึ้นครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบรีโมทกันนะครับ อันนี้คือสถานะการทำงานนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ คว่ำแผงก่อนนะครับ เพื่อเพื่อให้เขาทำงานนะครับ อันนี้ไฟเริ่มทำงานนะครับ นี้เราปรับเพิ่มแสงให้สว่างนะครับ อ่าอันนี้อันนี้คือสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหรี่หรี่แสงลงนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ step ที่สองนะครับ อ่าอันนี้สุดแล้วครับ ก็คือสุดแล้วครับสอง step นะครับ อันนี้เพิ่มแสงนะครับ กดเพิ่มแสง หนึ่ง สองนะครับ อ่าสุดแล้วครับ นะครับ อ่าต่อไป on off นะครับ อันนี้คือการปิดนะครับ ปิดไม่ให้ทำงานนะครับ on off นะครับ on ครับ อันนี้ on off นะครับ ปุ่ม on off ถ้าเราจะให้ทำงานปกติกลางวันกลางคืน ปกติก็กด auto นะครับ auto นะครับนี้เราก็ทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนเวลาชั่วโมงการทำงาน เราจะตั้งให้เขาทำงาน สอง ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมง ก็แล้วแต่ ผู้ใช้นะครับว่าจะให้ กี่ชั่วโมง แต่ถ้าให้ดีกด auto นะครับผม เราทำงานทั้งคืนครับผม ติดตั้งในสถานที่ได้รับแสงอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ค่าไฟศูนย์บาท